หนองหารคือชื่อของบึงน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดของภาคอีสาน มีเนื้อที่กว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ไร่ ประกอบไปด้วยหมู่เกาะน้อยใหญ่กว่า สามสิบ เกาะ มีเกาะดอนสวรรค์ถือเป็นเกาะกลางน้ำที่ใหญ่ที่สุด เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์หลากหลายสายพันธุ์ ทั้งสัตว์บกสัตว์น้ำและสัตว์ปีก เป็นพื้นที่ที่มีระบบนิเวศที่สมบูรณ์อีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย ในอดีตหนองหารเป็นพื้นที่ที่พบสัตว์ป่าหายากจำนวนมาก แต่เนื่องจากถูกบุกรุกเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัย ส่งผลให้ระบบนิเวศในหนองหารเปลี่ยนไป สัตว์ป่าและสัตว์น้ำหลายชนิดที่เป็นสัตว์ประจำถิ่น พบเห็นในทั่วไปได้หายไปจากหนองหาร หนองหารในวันนี้ ได้รับการรักษาจนกลับมาเป็นหนองน้ำที่อบอุ่นและงดงามอีกครั้ง จากการสำรวจของชมรมอนุรักษ์นกสกลนคร มีข่าวการพบเห็นสัตว์ป่าที่เชื่อว่าหายไปจากหนองหารแล้ว เช่นนากน้ำจืดเสือป่า แมวดาวและอีเห็น นี่คือดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของหนองน้ำใหญ่แห่งนี้ได้เป็นอย่างดีครับ
ในส่วนของหนองหานนี่เราสามารถที่จะ
อันนี้เป็นถนนคนทำดาวนะครับพี่น้องคาทอลิกจะทำดาวในช่วงของเทศกาลคริสต์มาส
พบเห็นนก ซึ่งเป็นนกอพยพนะครับ
ตรงสี่แยกนะครับก่อนจะถึงถึงที่นี่นะครับ
แต่ว่ากลายเป็นว่า มาปักหลักอยู่อาศัยเนี่ย
มีใครรู้จัก
หลายชนิดนะฮะ เช่นเป็ดเทาเนี่ยเป็นนกอพยพ
ดารา คุณแหม่มสุริวิภานะครับไปรับ
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อก่อนเดี๋ยวนี้เรายังพบเห็นว่าเป็ดเทาใช้เวลา
อยู่เฮือนเพื่อนนี่ครับอยู่ในนี้ ครับลงไปในสี่แยกแรกเลยครับ
อยู่ที่หนองหานนี่นานนะฮะ
เสื้อผ้าเพื่อนอะไรประมาณ
กว่าจะมีการอพยพ นะครับ
ประมาณจะปีเราก็เคยเห็นเราไปถ่ายรูปได้นะครับไปเที่ยวแล้ว
ล่าสุดเนี่ยประมาณสองปีที่แล้วก็มีนก ช้อนหอยซึ่งไม่เคยมาที่นี่เลย
ไปเที่ยวอีกอีกที่หนึ่งก็คือ
ตอนนี้ก็กลายเป็นแขกประจำซึ่งมาทุกปี
จุดชมวิวหนองหานนะครับ อันนี้ก็เป็นไฮไลท์
ครับ
หนองหารมีเกาะลอยน้ำหรือป่าสนุน เป็นพื้นที่วางไข่ของนกหลากหลายสายพันธุ์ครับ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา มีการพบฝูงนกช้อนหอยดำเหลือบ นกหายากของไทยโฉบบินหากินในพื้นที่หนองหารกว่า หนึ่งพัน ตัว นี่คือการพบนกช้อนหอยดำเหลือบฝูงใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ
แล้วก็ในช่วงนี้มันเป็นช่วง ฤดู ผสมพันธุ์ของนกเนาะโดยเฉพาะนกอีแจว นะครับ เป็นช่วงวางไข่เนี่ยมีตัวหนึ่งวางไข่อยู่ตัวเนี้ยสังเกตดู มีช่วง เลี้ยงลูก นะครับ ทีนี้ จากการที่ได้ลงไปหนองหาร นะครับโดยเรือคายักเนี่ย มันทำให้เราเข้ากับ ธรรมชาติไม่รบกวน ไม่รบกวนวิถีชีวิตของนกเขาเนี่ย ทำให้เราได้เห็นภาพที่แบบ หาดูยากอ่ะ นั่นก็คือรูปภาพอย่างนกอีแจว กำลังเลี้ยงลูก หรือนกอีแจวกำลังให้ลูกขี่หลัง นะครับเป็นภาพที่ที่ บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะหาดูได้ยาก
และนกที่เป็นสัญลักษณ์ของหนองหาร รับบทเป็นพระเอกของหนองน้ำใหญ่แห่งนี้คือนกอีแจวครับ นกอีแจวจะผสมพันธุ์ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม ตัวเมียเมื่อวางไข่แล้วก็จะแจวทิ้งรัง ปล่อยให้ตัวผู้ฟักไข่และเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวตามลำพัง จนกว่าลูกจะโตและบินได้
นอกจากนกเราเจอ รูปแบบของสัตว์ที่หากินอยู่อยู่ในริมพื้นที่ของหนองหารนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเสือปลานะครับซึ่งเป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์อนุรักษ์อย่างหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้คงต้องต้องประสานกับทางกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับเข้ามาสำรวจแล้วก็ขึ้นทะเบียนเพื่อเป็นสัตว์อนุรักษ์ในพื้นที่แต่ตัวหนึ่งที่เรากำลังค้นหาและต้องต้องการตัวเป็นอย่างยิ่งก็คือพบว่ามีชาวประมงเนี่ยไปเจอในเรื่องของนาก ซึ่งเป็นสัตว์กินปลาตัวหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้เป็นตัวบ่งชี้ถึงความความสะอาดของน้ำความอุดมสมบูรณ์ของพันธุ์ปลาที่อยู่ในพื้นที่ซึ่งตัวนี้ถ้าเราสามารถค้นเจอ แล้วก็หาตัวแล้วก็เก็บภาพถ่ายได้โดยใช้สปายแคมหรือพวกนี้เก็บภาพเอาไว้ได้นี่นี่ก็จะเห็นว่าเป็นความหลากหลายของพันธุ์พันธุ์สัตว์น้ำที่มีอยู่ในพื้นที่และอีกอย่างหนึ่งที่บ่งบอกถึงถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ก็คือตัวหิ่งห้อยตอนนี้เราโซนเจอโซนที่เป็นโซนของต้นไกน้ำนะครับเป็นพืชทนเค็มนะครับที่ลอยอยู่ในพื้นที่หนองหารเนี่ยอยู่ในสนุนเนี่ย บริเวณบ้านท่าวัดและพบว่าเป็นแหล่งที่มี หิ่งห้อยนะครับที่เป็นหิ่งห้อยน้ำจืดเนี่ยซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ถึงความสะอาดของน้ำจืดที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวนะครับ
สิ่งหนึ่งที่เป็นเสน่ห์ของหนองหารก็คือการเคลื่อนที่ของเราเรียกว่าเกาะลอยเนาะการเคลื่อนที่ไปในแต่ละฤดูกาลซึ่งที่อื่นไม่มีนะครับในช่วงที่น้ำยกระดับสูงขึ้นก็จะมีการเคลื่อนที่ไปของเกาะลอย อ่าเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่ที่ บางคนก็มองว่าเป็นอุปสรรคแต่สำหรับชุมชนแล้วเนี่ย เกาะลอยนะครับจะเป็นที่อยู่อาศัยของนก จะเป็นที่อยู่อาศัยของ แมลงหลายชนิด นะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนวิกฤตนะครับเปลี่ยนวิกฤตสภาพภาวะวิกฤตเนี่ยเป็นโอกาสในเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยว
พื้นที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ไร่ของหนองหารในวันนี้ จึงกลายเป็นบ้านที่แสนอบอุ่นของเหล่านก เราสามารถชื่นชมความงดงามของนกได้ในทุกพื้นที่ของหนองหารครับ สูดอากาศบริสุทธิ์ได้เต็มปอดใช้ชีวิตแบบ Slow life เที่ยวชมธรรมชาติที่แสนงดงาม ที่นี่หนองหารสกลนครครับ